สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง กุวัดสตือ มา นำเสนอแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ กุวัดสตือนี้ เป็นพระสมเด็จที่ อยู่ในยุค สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ท่านสร้างเสร็จท่านก็มาบรรจุไว้ที่กุวัดสตือ เหมือนกับสมเด็จ ขุนอินประมูล นะครับ ท่านสร้างเสร็จท่านก็นำพระสมเด็จขุนอินประมูลมา บรรจุไว้ที่พระนอนวัดขุนอินประมูลนะครับ ส่วนเนื้อหา เราดูดีๆนะครับ สมเด็จ ทั้ง 4 วัดนะครับ คือ สมเด็จวัดระฆัง สมเด็จวัดเกศชัยโย สมเด็จวัด กุสตือ แล้วก็สมเด็จวัดขุนอินประมูลเนี่ย เนื้อหามวลสารท่านก็มารูปแบบเดียวกันคือปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็มี ผงหินศิราธิคุณ ผงแร่ทอง แล้วก็ผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัตมัง ผงอิติเจ ผงตรีนิสิงเห ส่วนเศษอิฐพระซุ้มกอกำแพง เม็ดแดงก็ มีบ้างประปรายนะครับ แต่ มีไม่มากนะครับ ในกรุวัดขุนอินประมูลหรือกรุวัดสตือ ส่วนเนื้อหามวลสารรูปแบบสาระที่ เราเห็นองค์นี้นะครับ เป็นกุวัดสตือ พ่อใหญ่มหาได้มานานแล้วนะครับ องค์นี้ 30 กว่าปีแล้วนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวจริงๆนะครับ องค์นี้ หลังกาบหมากนะครับ พ่อใหญ่มหาได้เจาะนะครับ เจาะหลังนะครับเพื่อนๆ เจาะหลังพิสูจน์ด้วยน้ำขมิ้นนะครับ เห็นเขาบอกว่า สมเด็จเจอน้ำขมิ้น ก็ต้องเหลืองไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆัง บางขุนพรหม หรือ เกศชโย หรือ สมเด็จ กุสตือ หรือสมเด็จคุณอินประมูล รวมแล้วสมเด็จ5วัดนะครับที่เขาพากันเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังสมเด็จบางขุนพรหมสมเด็จกรุวัดสตือ สมเด็จ เกศชโยสมเด็จคุณอินประมูล เจอน้ำขมิ้นนี้ต้องเหลือง ถ้าเจอน้ำขมิ้นออกมาแดงนี้ ไม่ถึงยุค อันนี้จึงเป็นคำกล่าวที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พ่อใหญ่มหาขอย้ำกับเพื่อนๆนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สมเด็จทั้ง5วัดที่ได้กล่าวมาเนี่ยพ่อใหญ่มหามีทุกวัดนะครับ มีทุกวัดสมเด็จวัดระฆังนี่จะเยอะหน่อยนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนี่ก็มี12องค์ นะครับ วัดเกศชโยนี่มี3องค์นะครับ ส่วน กรุวัดสตือคือมีองค์เดียวคือองค์นี้นะครับแล้วก็ สมเด็จคุณอินประมูลก็มี องค์เดียวนะครับสมเด็จ คุณอินประมูล ส่วน เรามาดูเนื้อหา กันว่าทำไมพ่อใหญ่จึง บอกว่าองค์นี้เป็นกรุวัดสตือ แรกเริ่มก็เชื่อว่าเป็นวัดระฆังนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหานี่ศึกษา มานานค้นคว้ามาเยอะ จนได้ เจอหนังสือเจอตำรา เจอครูบาอาจารย์ที่มีองค์ความรู้ในสมาคมในชมรมแล้วก็ ผู้ใหญ่ที่เป็นเซียนพระที่พ่อใหญ่มหาได้เข้าไปอบรม ได้ไปเรียนหลักสูตรบางหลักสูตรก็เรียนตลอดชีวิตนะครับ เสียเงินครั้งเดียวแต่เรียนไปตลอดชีวิตนะพ่อใหญ่มหาก็ได้ไปเรียนนะครับ ก็ได้ คุยได้ปรึกษาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับท่านจึงได้ตัดสินใจว่าองค์นี้เป็น กรุวัดสตือแน่นอนนะครับ เพราะว่าลักษณะ ดูฐานนะครับนี่ เป็นเอกลักษณ์ของวัด กรุสตือนะครับ ดูฐานแรกอวบใหญ่นะครับแล้วก็จะมีเส้นวาสนาเส้นผ้าทิพย์หรือเส้นนิสีธนะนี่เขา แจมขึ้นมา อย่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว คือตรงนี้นะครับ ดู สวยงามนะครับซึ่งวัดระฆังจะไม่เห็นอย่างนี้ บางคนผมก็ไม่เจอเลยอย่างนี้นะครับ เส้นแซมลักษณะอย่างนี้ไม่มี แต่ไปดูในกุวัดสตือเนี่ย มีแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรา ต้องเชื่อก่อนนะครับว่า สมเด็จกรุวัดสตือเนี่ยเจ้าบุคคลสมเด็จเป็นคนสร้างแน่นอน ถ้าเรามีความเชื่อเราศรัทธาเรามีองค์ประกอบในด้านองค์ความรู้แล้ว เราว่ากุวัดสตือนี้เจ้าบุคคลสมเด็จเป็นคนสร้างแน่นอน เมื่อเรารู้อย่างนั้นเราก็ต้อง เข้าใจอีกว่า เจ้าพระคุณสมเด็จท่านต้องการให้ เห็นความแตกต่าง อย่าง กุ วัดคุณอินประมูลเนี่ยเราจะเห็นฐานเนี่ยฐานใต้ หมอนรองสิงห์เนี่ยก็จะมีจุด เล็กๆ2จุด ด้านซ้ายด้านขวาคือจุดตรงนี้ด้านซ้ายด้านขวาจุดตรงนี้อันนี้คือกุวัดคุณอินประมูลเห็นไหมครับ ท่านจะมีรหัสบอกท่านจะมีเครื่องชี้จุดให้เห็นความแตกต่างแล้วก็มากุวัดสตืออย่างนี้นะครับ ก็เห็นความแตกต่างว่าเส้นนิสีธนะเส้นพาทิพนี้จะต้องแตกต่างจาก บางขุนพรหมวัดระฆังหรือแม้กระทั่งเกศชโย สมเด็จ5วัดนี้ไม่เหมือนกันนะครับ นี่เราจะเห็นว่า ประวัติศาสตร์ รูปแบบ การสร้างเจ้าพระคุณสมเด็จท่าน อยากให้เรารู้อยากให้เราเห็นความแตกต่างกันนะครับ เราต้องแยกแยะแบบนั้นนะครับแต่ว่าซุ้มระฆัง เอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับนี่ม้วนยุบย่นย่อหด แต่ละจุดแต่ละที่ ก็จะไม่เท่ากันนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างนูนบ้างแตกต่างกันไปส่วนเส้นบังคับพิมพ์ ก็จะมีนะครับเล็กบ้างใหญ่บ้างก็มีให้เห็นนะครับ ส่วนเฉพาะเกตนะครับเกตนี้จะอวบใหญ่นะครับแหลมจดที่ซุ้มระฆัง พระพักนี้ก็จะเป็นผลมะตูมนะครับ มนกลมใหญ่ส่วนหูทั้งสองข้างนี้ มีนะครับแต่ว่าไม่เห็นเส้นหูแต่ว่าเห็นเป็นลักษณะติ่งหู เป็นสิ่งที่แปลกมหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆลักษณะติ่งหูใบหูนี่มีนะครับทั้งสองข้าง ลักษณะใบหูมีนะครับ แล้วก็ติ่งหูนี้ก็เลือนลางนะครับ เหมือนกับไม่มีแต่เวลาส่องด้วยกล้อง 15x เนี่ยพิจารณาแล้วพิจารณาอีกเราจะเห็นลักษณะ ติ่งหูเลือนลางลงมานะครับ ส่วนไหล่นะครับไหล่นี้ก็ยกสูงขึ้นนะครับ ไหล่ด้าน ขวาเราซ้ายของพระนี่ก็จะยกตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วมวลสารเขานี่ก็จะเป็นปูนเปลือกหอยนะครับปูนเปลือกหอยชนิดหยาบเลยนะครับ ไม่ละเอียดนะครับ ไม่ละเอียดเหมือนเกศชโยหรือคุณอินประมูลกุวัสตือนะครับเขาจะหยาบลักษณะคล้ายสมเด็จวัดระฆังนะครับเนื้อจะหยาบ แต่เราจะเห็นก้อนหินศิลาสิคุณเนี่ย เต็มนะครับแร่เม็ดพระธาตุเนี่ยเต็มนะครับอย่างองค์นี้เราจะเห็นแร่หินศิลาธิคุณนะครับที่พ่อใหญ่มหาชีเนี่ย ตรงลักษณะ ตรงเข่าชายจีวรนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เห็นไหมครับมนทื่อใหญ่จดที่ ซอกแขนนะครับ แล้วก็ฐานนะครับ ฐานสิงห์นี้เหมือนเรือสำเภาเช่นเดียวกันกับวัดระฆังนะครับแต่ว่าเราจะเห็นลักษณะคลื่นที่ ลดลั่นกันลงมาเนี่ย ดูสวยงามนะครับเหมือนคมขวานจริงๆนะครับตกท้องช้างเหมือนกัน เห็นไหมครับเราเห็นเนื้อที่เป็นคลื่นลงมานะครับเนี่ยลดลั่นกันลงมาเหมือนคมขวานเลยนะครับ ส่วนฐานหมอนรองสิงห์เนี่ยเราต้องดู ตรงที่พ่อใหญ่มหาชี้จุดตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้ จะเหมือนนะครับจะเหมือนฐานเรือสำเภา ด้านหลังนะครับนี่ ชะแงงขึ้นเลยนะครับนี่ สะบัดขึ้นเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นเนื้อ เห็นมวลสาร เกล็ดเปลือกหอยนะครับนี่ เกล็ดเปลือกหอยส่องกลางแดดนี่ระยิบระยับเลยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่คือเอกลักษณ์ความงามเฉพาะตัวของสมเด็จกุวัสตือ มีแน่นอนนะครับเจ้าพระคุณท่านสร้าง ในราวปีพุทธศักราช 2410 นะครับหลังที่เจ้าพระคุณท่านได้รับสถาปนาสมณศักดิ์แล้วนะครับ ท่านสร้างแล้วก็ไปบรรจุไว้หลายวัดนะครับแต่ที่พ่อใหญ่มหา มีแค่5วัดนี้นะครับ คือเป็นร้อยๆพิมพ์นะครับเพื่อนๆที่เจ้าพระคุณท่านสร้าง ในคลิปก่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะศึกษาเพิ่มเติมพ่อใหญ่มหาได้นำลง ร้อยกว่าพิมพ์นะครับ แต่ละพิมพ์นะครับท่านก็เอาไปบรรจุไว้แต่ละวัดในเขตฝั่งธนกทมเราก็มีหลายวัดนะครับเขตฝั่งธนท่านก็เอาไป ฝากไว้ที่วัดต่างๆแต่ที่พ่อใหญ่มหามีอยู่ที่นำมาเล่าก็คือมีสมเด็จ5วัดนี่แหละครับที่มี ก็คือวัดระฆังบางขุนพรหมเกศชโย วัดกรุสตือแล้วก็กรุวัดขุนอินประมูลนะครับ เราดูด้านหน้านะครับดูกายภาพด้านหน้าท่านเนี่ยเป็นเกล็ดเปลือกหอยเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย นะครับ นี่คือเกล็ดเปลือกหอยนะครับองค์นี้เจาะลงขมิ้นแล้วนะครับ รูเบลเลอร์เลยนะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาไม่ได้เจาะด้านข้างนะครับเจาะด้านหลังให้เห็นกันชัดๆเลย คือข้องใจ ว่า ถ้าหากว่าออกมาเหลืองเหมือนวัดระฆังก็โอเค แสดงว่าตำนานที่บอกว่าท่านได้สร้างแล้วมาบรรจุไว้ที่กู่วัดสตือมีจริง นะครับ ก็เลยเจาะดูก็ปรากฏออกว่าเหลืองนะครับเจาะรูใหญ่มากนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับเรามาดูด้านหลังกัน ดูด้านหลังท่านเป็นยังไงนะครับจะเหมือนด้านหน้าหรือเปล่านะครับ อันนี้เรียกว่าหลังกาบหมากนะครับ แต่ที่พ่อใหญ่มหากำลังหาข้อมูลเพิ่มเติมคือ สมเด็จวัดระฆังกรุวัดสะตือเนี่ยท่านสร้างที่วัดระฆัง เอามาบรรจุไว้หรือว่าท่านสร้างที่บางขุนพรหม แล้วมาบรรจุไว้ที่กรุวัดสะตือนะครับเพราะรูปแบบลักษณะความเรียวงาม คล้ายกับบางขุนพรหมนะครับแต่เผอิญว่าซุ้มระฆัง นี้ท่านใหญ่นะครับซุ้มระฆังนี่ใหญ่อวบเหมือนวัดระฆังนะครับ แต่ตัวพระเอกลักษณ์บางขุนพรหม แต่ซุ้มระฆังเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับที่พ่อใหญ่มหากำลังศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจุดนี้นะครับเรามาดูที่พ่อใหญ่มหาบอกว่า ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ รูเบลเลอร์เลยนะครับเพื่อนๆนี่คือลงทุนเจาะเลยนะครับองค์นี้ได้เช่ามาแพงนะครับเพื่อนๆ30 ปีก่อนน่ะ 5,000 บาทเนี่ยถือว่าแพงนะครับในยุคนั้นแพงมากนะครับ แพงมาก30 ปีก่อนนะครับถ้า 5,000 นี่ถือว่า อยู่ใน บนเลยนะครับอยู่ในเพดานชั้นบนเลย นะครับถึงจะ เช่าหาในราคานี้ได้นะครับ ดูเจาะแล้วเราจะเห็นคราบขมิ้นเหลืองนะครับนี่เหลืองติดอยู่ในฐานเลยนะครับที่เจาะลงไป ส่วนด้านข้างนี้เขาก็จะ เหมือนลักษณะเป็นสนิมน้ำนะครับเป็นลักษณะตกตะกอนนะครับเหมือนเปลือกนอกที่เขาดำอยู่อย่างนี้นะครับ องค์นี้ไม่ได้ลงรักนะครับคือเขาเป็นของเขาเองนะครับคือเขาติดคราบดำของเขาเอง ที่แรกพ่อใหญ่มหาก็คิดว่า คงจะเป็นการลงรักดำไว้ แต่เนื่องจากว่าเห็นเนื้อขาวๆที่เจาะมาดูเนี่ย นานเข้าเขากลายเป็นสีดำนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ หลายสิบปีผ่านไปตรงขาวๆเนี่ยเขากลายเป็นสีดำ จึงทำให้เชื่อว่าไอ้ที่ดำๆเนี่ย ที่แรกก็ส่องดูเหมือนเป็น คราบลักติดไว้แต่ไม่ใช่นะครับ เรามาดูองค์นี้นะครับองค์ที่พ่อใหญ่มหาชี้ตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นเหมือนเศษจีวรนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยส่องพระสมเด็จเนี่ย เราจะเจอลักษณะหนึ่งที่เราสอบถามกันใน Facebook บ้างในกลุ่มพระสมเด็จใน Facebook หรือในกลุ่ม รายที่เราชอบคอพระสมเด็จด้วยกันเนี่ยเรามักจะถ่ายส่งชิ้นคล้ายๆกับเศษจีวร เหมือนกับก้นหอยนะครับสีเหลืองบ้างสีแดงบ้างแล้วก็มีตาข่ายเล็กๆ ในชิ้นผ้านั้น ลักษณะเหมือนเปลือกหอยนะครับส่งมาให้กันดู องค์นี้มีนะครับเพื่อนๆเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ตรงที่พ่อใหญ่มหาชี้ตรงนี้นะครับนี่ เป็นลักษณะ เศษจีวรนะครับองค์นี้ แล้วเราดูลักษณะ ดูฐานนะครับ เส้น กาบหมากเนี่ย จะไม่เหมือนลายเขาจะไม่เหมือนกาบหมากวัดระฆังนะครับ ลายเขานี่จะเล็กและเยอะกว่านะครับ ลายกาบหมากเขานี่เล็กและเยอะกว่ากาบหมากวัดระฆัง นะครับแล้วก็จะมี เม็ดหินศิลาที่คุณขึ้นเต็มเลยนะครับ เม็ดหินศิลาที่คุณขาว ขาวขุ่นนะครับสีขาวหรือสีขุ่นนี่ขึ้นเต็มเลยนะครับ เราดูขอบข้างเห็นไหมครับขอบข้างเขานี้ไม่เป็นคมสันนะครับมนทื่อเลยนะครับ ดูสวยงามนะครับมนทื่อเลยนะครับ เมื่อเราดูด้านหลังแล้วอย่างนี้เรามาดูด้านข้างกันนะครับเพื่อนๆจะเหมือนวัดระฆังหรือเปล่า ดูด้านข้างนี้เป็นลักษณะ ขอบตัดนะครับเห็นชัดนะครับ ไม่ใช่เป็นขอบข้างเรียบไม่ใช่เป็นบล็อกสำเร็จนะครับ ลักษณะแกะออกมาแล้วตัดนะครับตัดจากหน้าไปหลังนะครับนี่ ดูนะครับนี่ลักษณะขอบตัดนะครับองค์นี้ ดูสวยงามนะครับดูลักษณะขอบตัดนะครับนี่ตัดจากหน้าไปหลังนะครับหรือบางท่านก็บอกว่าเป็นตัดจากหลังมาหน้าก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ เราจะเห็นก้อนหินนี่นะก้อนหินศิลาที่คุณนะครับ แล้วก็ ดูลักษณะก้อนหินศิลาที่คุณเต็มองค์พระเลยนะครับ เรามาดูด้านหน้าอีกครั้งนะครับ คราบดำๆเนี่ยไม่ใช่เป็นคราบลักนะครับที่พ่อใหญ่มหาบอกเมื่อกี้นี้เป็นคราบที่เกิดจากเนื้อในของเขาเองนะครับ เพื่อนๆดูแล้วชมแล้วองค์นี้นะครับเป็นไงบ้างสมเด็จวัดระฆังกุวัดสตือ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ